วิธีทำกะหล่ำปลีผัดน้ำปลา ส่วนผสมมีดังนี้ค่ะ ขั้นตอนการทำ นำกะหล่ำปลีไปล้างน้ำให้สะอาด นำมาผ่าครึ่ง และแกะใบออกให้ได้ขนาดพอดีคำค่ะ และนี่ก็คือกะหล่ำปลีที่แกะใบเรียบร้อยพร้อมที่จะผัดได้แล้วค่ะ ขั้นตอนการผัด นำกระทะตั้งไฟ เทน้ำมันลงไปสองช้อนโต๊ะ เมื่อน้ำมันร้อน ใส่กระเทียมสับลงไป ผัดกระเทียมให้เป็นสีเหลืองเล็กน้อย จากนั้นใส่กะหล่ำปลีลงไปได้เลยค่ะ ผัดกะหล่ำปลีจนกว่าจะสุก และใส่น้ำลงไปหนึ่งช้อนโต๊ะเพื่อที่จะไม่ให้แห้งเกินไปค่ะ เมื่อผักเริ่มสุกแล้ว ใส่น้ำปลาลงไปหนึ่งช้อนโต๊ะ น้ำมันหอยหนึ่งช้อนโต๊ะ และน้ำตาลครึ่งช้อนชาค่ะ และผัดต่อไปอีกจนกว่าผักจะสุกได้ที่ค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ กะหล่ำปลีผัดน้ำปลา ตักใส่จานเสิร์ฟ พร้อมกับข้าวสวยร้อนๆได้เลยค่ะ ขอบคุณค่ะที่รับชม แล้วพบกันใหม่คลิปวิดีโอหน้า สวัสดีค่ะ